มารู้จักกับกาชาตู้ใหม่ การอธิษฐานรวมปรารถนา เราสามารถเลือกตัวละครได้เลยครับ ว่าเราอยากได้การันตีตัวไหน มันมีวิธีการสุ่มยังไงบ้างตู้นี้ คลิปนี้ผมสรุปมาฝากกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาว่าด้วยกาชาตู้ใหม่ล่าสุดนะครับ กับการอธิษฐานรวมปรารถนาครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเกม Genshin Impact ของเราจะมีตู้กาชาทั้งหมด สอง ตู้ ในแต่ละช่วงนะครับ แล้วก็ patch หนึ่งเนี่ยก็จะมี สอง ช่วงครับ รวมแล้ว patch หนึ่งเราก็จะได้เจอตัวละครประมาณสัก สี่ ตัวละครด้วยกัน นอกจากช่วงละ สอง ตู้แล้วยังมีอีก หนึ่ง ตู้ที่ถูกเสริมเข้ามาครับ ก็คือตู้การอธิษฐานรวมปรารถนาครับ ก็เรียกว่าพอเปิดตัวมาปุ๊บเนี่ยก็ฮือฮามากๆเลยนะครับ ในตัวของ Live Update ว่าคนเนี่ยไม่เคยเห็นหรือว่าไม่เคยได้ยินข่าวมาก่อนว่าเฮ้ยมันจะมีตู้ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นครับ ผมจะมาสรุปให้ทุกคนฟังนะครับว่าตู้นี้เป็นอย่างไรครับ ก่อนที่เราจะไปดูสรุปกัน ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน ยู ไอ ดี แถมมีเรื่องของการสะสม coin ต่างๆ มาแลกเป็นเงินเพิ่มเติม ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปนะครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ อันดับแรกเลยนะสำหรับตู้นี้ครับเขาเนี่ยจะเป็นการสุ่มตัวละครแล้วก็อาวุธระดับ ห้า ดาว โดยในตอนเริ่มต้นนะครับสำหรับตู้นี้เขาจะให้เพื่อนๆเนี่ยเริ่มจากการเลือกตัวละครหรือว่าอาวุธก่อนครับ โดยเพื่อนๆสามารถระบุลงไปชิ้นเดียวได้เลยครับผม ซึ่งมันเป็น feel ประมาณเราสร้างตู้กาชาขึ้นมาใหม่เป็นตู้ที่สาม ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมเนี่ยเลือกเป็นตัวของตู้ตัวละคร แล้วผมเนี่ยสมมุติว่าเลือกเป็นยูล่านะครับ ตัวของตู้กาชาเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นเหมือนเสมือนกับตู้ของยูล่าไปเลยครับ หลังจากเราเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มสุ่มกาชากันครับ โดยในการสุ่มกาชาเนี่ยก็ยังใช้เจ้า Intertwined Fate หรือว่าเม็ดกาชาสีรุ้งในการสุ่มกาชานะ และโอกาสในการออกนะครับก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวละครที่เราเลือกนะ การันตีของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ เก้าสิบ โรนะครับ หรือมันมีค่าพอๆหรือว่าเท่ากับตัวของตู้ตัวละครเลยครับ ประมาณสัก เจ็ดสิบ กว่าๆเนี่ยก็จะมีโอกาสออกทองสูงขึ้นนะครับ แต่ความน่าสนใจในการสุ่มแบบ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ครับ ด้วยความที่เขาเอาตัวละครมาให้เราเลือกทั้งหมด หก ตัวด้วยกัน พอเราเลือกไปแล้ว หนึ่ง ตัวนะครับ โอกาสออกของตัวที่เราเลือกคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยจะออกเป็น ห้า ตัวที่เหลือครับผม นั่นหมายความว่าเรามีโอกาสที่จะหลุด rate แต่หลุด rate เนี่ยอาจจะเป็นน้องคลีหรือว่าอัลเบโด ซึ่ง สอง ตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่ไม่ได้เป็นตัวละครตู้ถาวร แบบนี้เราก็มีโอกาสได้ตอนหลุด rate เช่นเดียวกันครับ ถัดมาครับมาดูที่ระบบการันตีของตู้นี้กันบ้าง หลังจากที่เราเนี่ยทำการหลุด rate นะ เขาจะมีค่าชะตาครับผม โดยค่าชะตาของตู้นี้จะมีค่าเพียงแค่หนึ่งเท่านั้นนะ ปกติแล้วในตู้อาวุธเราจะมีค่าชะตาสองใช่ไหมครับ แต่ว่าตู้นี้จะมีค่าชะตาหนึ่งเท่านั้น ก็จะเป็นการันตีในตัวละครหรือว่าอาวุธที่เราเลือกครับ ซึ่งถ้าเราดูในฝั่งของตัวละครเนี่ยก็ หลุด rate ไปหนึ่งตัวแล้วได้ตัวละครก็อาจจะดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยขยับมาเป็นตัวของตู้อาวุธ แล้วค่าชะตาเหลือหนึ่งนะครับ ก็จะมีโอกาสได้อาวุธนั้นได้ง่ายขึ้นเนาะ โดยเฉพาะที่อาวุธที่หลายๆคนรอคอยครับ อย่าง Hunter Path หรือว่าจะเป็น Beacon ก็ตาม ถัดมาครับ เราจะมาพูดถึงการเก็บประวัติของตู้กาชาตู้การอธิษฐานรวมปรารถนาครับ โดยประวัติของเขาเนี่ยจะเก็บประวัติแยกนะครับ แล้วก็จะมีการส่งต่อไปยังตู้ถัดๆไปด้วย ที่เป็นการอธิษฐานรวมปรารถนาเหมือนกันนะ เขาเนี่ยจะแยกจากตัวของตู้กาชาตัวละครหรือว่าอาวุธก็ตามนะครับ การส่งต่อในที่นี้แปลว่าเราจะต้องรอตัวของตู้กาชาการอธิษฐานรวมปรารถนากลับมาอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งก็จะเป็น หก ตัวอื่นที่ไม่ใช่ หก ตัวเดิมครับ เราเคยเปิดในตู้นี้ไป ยี่สิบ โล พอไปเปิดตู้ถัดไป เราก็มีโลสะสมไป ยี่สิบ แบบนั้นครับ แต่โน้ตเอาไว้นิดนึงนะครับ ในส่วนของค่าชะตาเนี่ยจะไม่ถูกส่งต่อไปในตู้ถัดไป เช่นเดียวกับตัวของตู้อาวุธครับมันไม่มีกรณีที่ เอ้ย หลุดเลทตู้นี้ เดี๋ยวรอไปเก็บตัวละครใน หก ตัวหน้าสัก หนึ่ง ตัว แบบนั้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าค่าชะตาเนี่ยจะถูกล้างออกไปครับ ถัดมาครับ ตัวละครที่จะอยู่ในตู้การอธิษฐานรวมปรารถนานี้ จะเป็นตัวละครที่จะต้องลงตู้มาแล้ว สาม ครั้งครับผมโดยหากว่าเจ้าตู้นี้เนี่ยปรากฏตัวขึ้นนะ ก็เขาก็จะสุ่มตัวละครมา หก ตัวละครด้วยกันนะครับ ให้เราเนี่ยทำการสุ่มกาชากัน โดยทางด้านขวามือนะครับ ผม list ตัวละครที่เคยลงตู้กาชาไปแล้ว สาม ครั้งมาให้เพื่อนๆดูกัน ฝั่งของมอนสเตดเนี่ยก็จะแทบจะทุกตัวละครเลยนะครับ ฝั่งอินาซุมะเช่นเดียวกันนะ ส่วนของฝั่งซูเมรุเนี่ยจะมีเพียงแค่ไซโน่แล้วก็นาฮิดะที่เคย rerun ไปแล้ว สาม รอบนะครับนอกจากตัวละคร rerun สาม รอบ ก็จะสุ่มจากตัวของตัวละครที่อยู่ในตู้ถาวรลงไปเสริมเพิ่มเติมเข้าไปครับ อย่างตู้นี้ก็จะเป็นแบบ สาม สาม แบบนั้นครับ เน้นย้ำตรงนี้นะครับว่าตู้นี้ไม่ใช่แบบตู้ถาวรนะ เขามีการสุ่มตัวละครลงไปเรื่อยๆ ก็เป็น feel เหมือนตู้กาชาตัวที่สาม ที่เราสามารถเลือกตัวละครได้นั่นเองครับ แล้วตัวละครที่เราเลือกได้เนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตัวละครตัวเก่าๆ และหัวข้อสุดท้ายนะครับ เขาก็โน้ตเอาไว้นิดนึงว่าเจ้าตู้นี้ไม่ได้จะบอกว่ามันจะมาในทุกๆ patch เปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกๆหกตัวหกตัวแบบนี้นะครับ แต่เขาบอกว่าตู้นี้จะเปิดเป็นระยะครับผม ซึ่งระยะเนี่ยเรายังไม่รู้ครับว่าตู้นี้เนี่ยจะเปิดในระยะแบบไหนบ้าง ผมคิดว่าเกมเนี่ยก็เริ่มมีตัวละครรอ rerun เยอะครับ พอถึงช่วงตัวละครรอ rerun เยอะ เขาอาจจะเอาตู้เนี้ยกลับมาใส่ในแต่ละครั้งแต่ละครั้งไปเรื่อยๆแบบนั้นครับ สรุปให้ทุกคนฟังอีกหนึ่งครั้งนะครับผม อันดับแรกตู้นี้เราเลือกตัวละคร หรือว่าอาวุธ หนึ่ง ชิ้น หรือว่า หนึ่ง ตัว จากทั้งหมด list ที่เขามีมาให้ทำการสุ่มกาชา rate เป็นปกติเลย เก้าสิบ roll มีโอกาสออกครึ่งครึ่งสำหรับตัวที่เราเลือกและตัวที่เราไม่ได้เลือก มีค่าชะตาหนึ่งเอาไว้เป็นการันตี มีการเก็บประวัติส่งไปในตู้ถัดไป ตัวละครส่วนใหญ่ในตู้นี้จะเป็นตัวละครตัวเก่าๆ รายละเอียดล่าสุดของเกมนะครับเขาก็บอกเราเพียงเท่านี้เท่านั้น ยังไม่มีการพูดถึงระยะเวลา แล้วก็ยังไม่มีการบอกเรื่องของความถี่ของตู้นี้ครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามถัดไป แต่เบื้องต้นเนี่ยก็จะเป็นตู้ที่จะทำให้เพื่อนๆเก็บตัวละครกันได้ง่ายขึ้นครับ ผู้เล่นใหม่ๆก็จะมีโอกาสเก็บตัวละครตัวเก่าๆได้ง่ายขึ้นครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเข้าใจสำหรับตัวของตู้กาชาใหม่นี้กันนะ ก่อนจากกันขอขอบคุณ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ผมสึสึก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.